อากาศเย็นๆหน่อย
กินเอานู้นไหมเหมือนกันมันจะชื้นมันก็เหมือนกัน
อันนี้เรากำลังมาที่เนื้อย่าง แจ่วฮ้อนคูณทวีน้องอ้อม
ชอบค่ะแบบนี้หนูใจมาก หนูจะ happy มากเป็นพิเศษ ในการกินหมูกระทะ
ชอบมากเลย
มันจะมีหลากหลายให้เลือกนะคะ เอา น้ำโค้กกับน้ำเปล่า
หมูสามชั้น
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่ที่รายการปั่นกินเที่ยวออนทัวร์ มาบุกที่ร้านเนื้อย่างทวี อะไรนะทวี คูณคูณทวี ฮะอันนี้เป็นมุกนะครับผม
เห็นไหม เลือกอะไร เนื้อย่างก็เอาไอ้นั่นหน่อย
พ่ออยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่า เอาอะไรคะ
ไส้
เอา
ไส้
ด้วย
แล้วก็ตับหวาน นี่ตับหวาน เดี๋ยวนี้น้องอ้อมน้องต้าแล้วก็ น้องบี
ทำไม
อันนี้น้องอ้อมกำลังตัก
เอา
ตอนนี้ด้วย
อะไรคะ
ตับหวาน เนี่ยครับเดี๋ยวนี้วันนี้ก็จะกินตับหวานกัน
มันต้องเอาสีแดงหรือสีดำ
พี่ว่าอย่าตัดออกนะพี่ว่า
ใช่นี่แดงสด
อย่าตัดออกนะตัดไม่เป็น
เอาสดเอาสด อร่อย
เอาปลาให้ด้วย
โอ้ ปลา กำลังตักอยู่นะครับปลาหมึก
ปลาหมึกค่ะ
โอ้ย
เอาสบายนางอย่าง
เอาแล้ว
นี่นะครับเนื้อย่าง
แต่มีเนาะสบายนาง
คูณทวี
เอาแล้วเอาอีกไหมนี่
วันนี้มากินเนื้อย่างตอนเที่ยงกันนะครับ ท่านผู้ชม ข้าวเลือกหน่อย
นี่ปลาหมึกอันนี้อร่อย
ปลาหมึกนั้นก็เอา กุ้งยังไม่ได้เอา
ตอนนี้ก็สามสาวกำลังเลือก อาหารกันอยู่นะ
เอาปูเอารอบนี้กุ้งตัวใหญ่จังสวัสดีค่ะ
คิดถึงพี่เอฟเลย
วันไหนไปรับมันมากินนะ
เขากินได้ไหม
เอ้าทำไมไม่มีเบคอนมีเบคอนไหม
ไม่มีเลย ฝั่งนู้นมีไหม
ฝั่งนั้นไง
ดูถ้วยของผมนะครับมาดูว่าจะหมดหรือไม่
ไม่ต้องห่วงพ่อมาแล้ว
ไม่เอานี้ให้เหลือให้อยู่
พ่อมาแล้ว
พ่อมาแล้ว
พี่พีเอาน้ำ
นี่ได้แล้วครับ เนื้อย่างกัน นะครับ โอเคมากินด้วยกันนะครับ มาแซ่บมันนำกันเด้อ
อาหาร
ตอนบ่าย
พี่น้อง
ใช่ไหม
นะครับเราจะไปอยู่ที่ประเทศอะไรนะเมียนมา
เมียนมา
ย่างกุ้ง
กุ้งต้ม
ต้มกุ้ง
<laughs>
บีเบาได้เบา
เอ้ย นี่นะครับ ดูดิ ดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อย
อยากให้เห็นตอนแกะค่ะ
เนี่ยโอ้โหกินหน่อยแล้วโอ้
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
ให้ดูให้น้ำจิ้ม เนื้อย่างที่อร่อยมันต้องคู่กับน้ำจิ้มที่แซ่บ
โอเคอู้ใช่ใช่ใช่นี่ครับน้ำจิ้ม ปลาหมึก
อู้แต่ชิ้นใหญ่มากเลยอ่ะ ชิ้นใหญ่มากเลยอ่ะ
ไม่ทำเดียว
ไปหมดเลย
ร้อน
เอาปั๊บ เป็นไงคะ นี่ อร่อยสุดยอดเลย
อุ้ย เนื้อตก